และอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะทำส่วนของ สายกระเป๋าข้างนี้นะคะ เนื่องจากในตัวของคลิปที่เป็นนะคะของ 156 ค่ะ ช่วงเวลาช่วงของการต่อสายกระเป๋าตรงนี้ค่ะมันหายไป เตยก็เลยมาทำคลิปเพิ่มเติมให้นะคะ เพราะว่าพอดีมีหลายท่านทักเข้ามาสอบถามในตัวของช่วงสายกระเป๋า และเราได้เช็คแล้วว่าเราทำหายไปก็เลยทำมาแนะนำให้ ในตัวคลิปของ EP 156 ค่ะ จะยังมีที่สำหรับทำข้างนี้แล้วก็ทำข้างนี้เตยก็เลยมาทำต่อข้างนี้เพิ่มเติมเลยนะคะ วิธีการนี่สังเกตดูมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นเวลาถักต้องแนะนำให้ถักในส่วนของด้านในเพื่อที่ให้ตะเข็บมันอยู่ด้านในนะคะ แบบนี้ ก็ เราถักมา7หลักเหมือนกันดังนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็ถักไป7หลักนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นแถวใหม่ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ขึ้นต้น โซ่1รอไว้ก่อน เสร็จแล้วนำมาประกบตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นเอาหมุดตรงนี้ออกก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็ ใส่เข้าไปในช่องตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ถักเป็น X ปกติเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ เราก็จะถักแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบแล้วเดี๋ยวเตยจะแนะนำวิธีการที่ เก็บขอบปากกระเป๋ากันนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่พอครบ7หลักมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเสร็จ ปุ๊บเราก็จะเตรียมมาเก็บ ขอบปากกระเป๋าช่วงของด้านนอกกันตรงนี้นะคะ ทีนี้ เราก็ทำแบบนี้เลยค่ะ มันจะอยู่หลักตรงนี้นะคะ เราก็ มาหลักต่อตรงนี้เลย นี่ แล้วเราก็ดึงขึ้นมา ทีนี้เราก็ จิ้มเข้าไปตามแต่ละหลักเลยนะคะ แบบนี้ ไม่ต้องดึงแน่นมากก็ได้นะคะ ดึงพอดีหัวเข็ม เพื่อที่ให้ในส่วนของปากกระเป๋ามันไม่ย่น มันจะได้นะคะ พอดีกับ ตัวที่เราถักเอาไว้ขอบปากกระเป๋าแบบนี้ เนี่ยค่ะ เราก็ไล่ถักแบบนี้กันไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็พอมาถึง หลักตรงนี้นะคะเตยจะแนะนำแบบนี้ค่ะตรงหลักที่มันจะอยู่ตรงกันกับตัวสายกระเป๋าที่เราถักหลักตรงนี้ แนะนำให้จิ้ม หลักข้างบนตรงนี้ค่ะเกี่ยวมาด้วยตรงที่เราทำโซ่หนึ่งเพราะสายมันจะได้ตรงกันกับตัวตะเข็บแบบนี้นะคะ ตรงที่เราทำโซ่หนึ่งค่ะเกี่ยวลงมาเลย แบบนี้ แล้วเราก็ ถักกันต่อไปเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้เรียงกันไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวพอวนมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเตยจะแนะนำวิธีการเก็บขอบด้านนี้กันนะคะ ค่ะและตอนนี้เตยก็ถักมานะคะนี่จากตรงนี้ เรียงมานะคะจนถึงข้างนี้เรียบร้อยแล้วดังนั้นค่ะพอมาถึงตรงนี้ เตยก็จะถักแบบนี้กันต่อไปเลยค่ะ เพราะมันจะตรงที่มันเป็นเส้นแถวเดียวกันอยู่แล้วนะคะดังนั้นเราก็ถักมันไป เรื่อยๆแบบนี้ได้เลย นี่ ก็เดี๋ยวพอมาถึงข้างนี้เราก็ถักไปแบบเดียวกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปตรงจุดจบกันต่ออีกทีนึงนะคะ ค่ะและตอนนี้นี่ก็ทำมาจนจะถึงนะคะตรงจุดจบที่ปิดแถวแล้วนะคะก็ทำมาถึงหลัก นี่ก่อน ตรงนี้คือหลักเริ่มต้นของเราใช่ไหมคะเราก็ทำมาตรงหลักนี้เลยหลังจากนั้นเราก็ดึงขึ้นมาค่ะ และ เตรียมเก็บปลายเชือกเลยค่ะ แต่จะดึงขึ้นมายาวนิดนึงนะคะของเตยหรือว่าใครต้องการที่จะดึงขึ้นมานิดเดียวแบบนั้นก็ได้แล้วแต่เอาตามสะดวกนะคะ นี่ ทีนี้ของเตยค่ะก็จะมาสอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเตยจะจิ้มตรงนี้เลย แล้วก็เกี่ยวเข้าไปตรงตัวนี้ เกี่ยวสองเส้นแบบนี้นะคะ แต่มันต้องดึงจากข้างหลังค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องคล้องมาแบบนี้ ลักษณะเหมือนกับตอนที่เราเก็บกระเป๋าถุงแกงเลยแล้วเราก็เอามาจิ้มใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในของส่วนตัวคลิปอะค่ะ มันจะเป็นการที่ว่าเรามาปิดจบตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะปิดจบแบบนี้ก็ได้ คือเราทำได้ทั้ง2วิธีนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับ ตอนที่เราถักเก็บข้างในว่าเราจะหันไปทางไหนนะคะ มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ หรือช่วงสุดท้ายเราจะไปเก็บตามแบบในตัวคลิปของ EP 156 แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าในของตัววิธีการทำงานแฮนด์เมดค่ะ มันไม่ได้มีข้อกำหนดหรือข้อบังคับนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับความถนัดหรือว่าการดัดแปลงนำไปใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดจบเตยก็จะเก็บปลายเชือกประมาณนี้นะคะ ยังไงก็สอดเก็บนะคะ ตามความสะดวกหรือตามความถนัดของแต่ละท่านอีกทีนึง ด้านนี้มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ได้นะคะ เตยนำมาเป็นเฉพาะแนวทางเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ว่าคลิปของ EP 156 ค่ะ คลิปในช่วงของสายกระเป๋ามันหายไปนะคะ